อันนี้ก็ให้ดูนะคะความงดงามของญี่ปุ่นจ้า ตรงนี้สวยมากก็คือ Starbucks นะคะทุกคนสวยงามเนาะอันนี้นะคะก็คือหลักกิโลเมตรที่ศูนย์เขาจะมีภาษาญี่ปุ่นนี่
ไดเมียวอยู่ตรงไหน แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นคลังสินค้าโกดังนะ ที่เขาจะมี การสัญจรไปมานะเนี่ยครับเพราะว่ามีร้านค้าร้านรวงต่างๆในสมัยเมจิ ซึ่งสมัยก่อนเขาบอกว่าย่านนี้รุ่งเรืองมากนะ
เขามีเสาไฟมีโคมไฟแต่ไม่มีสายไฟระยงระยางในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าซึดาเระนะคะเป็นมูลี่เป็นม่านเอาไว้บังแดด สวัสดีค่ะครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะวันนี้สาวแซ่บจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวย่านเก่าย่านโบราณนะคะที่มีชื่อว่า Kuranomachi นะคะซึ่งตั้งอยู่ในเมืองโทชิกิในจังหวัดโทชิกิค่ะถ้าเอ่ยถึงจังหวัดโทชิกิเนี่ยหลายๆคนก็คงจะนึกถึงนิโก้นึกถึงซาโนะนึกถึงสวนดอกวิสทีเรียนะคะแต่ว่าน้อยคนนักจะนึกถึงที่ย่านนี้นะคะย่านนี้มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวตามไปชมต่อในคลิปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณสี่แยกนะคะยามาโตะโชะนะคะฝั่งตรงข้ามนั้นนะที่เพื่อนๆจะเห็นหลักกิโลนะคะอันนี้ก็คือเป็นหลักกิโลที่ศูนย์ของจังหวัดโทชิกินะคะ ก็เขาตั้งอยู่ตรงนั้นเลยนะโดดเดี่ยวแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนจุดท่องเที่ยวได้สำหรับคนที่ชอบอะไรแบบนี้นะคะสำหรับเมือง Kuranomachi นะคะก็ตามชื่อเลยคุระเนี่ยก็แปลว่าโกดังนะคะ เราก็สังเกตจากตึกรามบ้านช่องเนาะเขาก็จะมีความเป็นแบบ กุระนะคะเป็นโกดังเก่าโบราณมีความคล้ายๆกับคาวาโกเอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าอยู่ในยุคเดียวกันก็คือเป็นยุคเอโดะนะคะนี่ก็สังเกตจากตัวหลังคาเนาะแล้วก็ตึกรามบ้านช่องแล้วก็อีกหนึ่ง spot นะคะที่สาวแซ่บคิดว่ากำลังได้รับความนิยมนะคะนั่นก็คือร้าน Starbucks นั่นเองค่ะทุกคนซึ่ง Starbucks สาขานี้นะคะเขาก็เป็นสาขาที่อยู่ในเมืองเก่าอะนะแล้วก็ตั้งอยู่บริเวณนี้นะคะพิกัดแบบสวยงามพิกัดดีเดินทางง่ายนะคะแล้วก็น่านั่งมากๆเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งตรงข้ามกันเพราะว่าจะได้ส่องกลับมาเห็นStarbucks นะคะ นี้ ข้ามทางรถไฟ โอเค เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือ Starbucks นะคะทุกคนสวยงามเนาะแต่แดดเปรี้ยงป้างมากเลยอ่ะ อันนี้นะคะก็คือหลักกิโลเมตรที่ศูนย์เขาจะมีภาษาญี่ปุ่นนี่เขียนอยู่ด้านหน้า เรามองไม่ค่อยเห็นนะ ดูใน Google Map ได้
อื
นะคะก็อยู่ตรงแยกสตาร์บัคเนี่ยแหละทุกคนหลายๆสาขาในญี่ปุ่นนะคะ Starbucks เขาก็พยายาม ให้มันกลมกลืนไปกับเมืองนะคะ ส่วนร้านนี้ก็เป็นร้านขนมนะเกียวโตซูซูนาริ ยะนะคะเป็นร้านขนมไข่ <laughs> อากาศร้อนมากเลย ส่วนอันนี้นะคะก็จะให้เพื่อนๆดูเนาะถนนเนี่ยที่เขาทำให้คนเดินอ่ะมันกว้างมากเลยนะมี guideline สำหรับผู้บกพร่องทางสายตาแล้วก็มีร่องน้ำฝนนะคะ ตอนนี้นะคะที่เราเดินกันอยู่นะ <laughs> อากาศ 34 องศาทุกคนในเดือนกันยายนนะคะซึ่งเราก็มาถ่ายกันวันที่ 3 กันยายน
ปกติมันไม่น่าหนาร้อนขนาดนี้ปีนี้ร้อนนานมากเลยนะ
ใช่ ร้อนมาก
เออบางทีมันหมดฤดูร้อนแล้วนะแล้วก็
จน
ยัง
เราต้องหาที่ร่มนะคะหลบเป็นพักๆนะ
เดินแทบไม่ได้เลยนะ
อ้าวพี่โอ๊บเจออะไรคะ
อันนี้ก็เป็นแผนที่เก่านะครับที่บอกว่าเราอยู่ตรงไหนในสมัยโบราณนะ
อ่าฮะ อ่า
อันนี้ก็เป็นแผนที่ที่เขาทำขึ้นมาในช่วงยุคเมจิอะนะ
อืม
เราก็จะเห็นว่าเราอยู่ใกล้ๆที่เป็นริมแม่น้ำนะ
อืม
นี่นะครับเป็นแม่น้ำนะแล้วก็มีการ บอกว่าตรงแต่ก่อนเนี่ยไดเมียวอยู่ตรงไหนแล้วก็มี เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นคลังสินค้าโกดังนะก็เลยเรียกว่าเป็นย่านโกดังนะนี่นะครับภาพในสมัยก่อนนะ
อืม อืม
ที่เขาจะมี การสัญจรไปมานะนี่ครับเพราะว่ามีร้านค้าร้านรวงต่างๆในสมัยเมจิซึ่งสมัยก่อนเขาบอกว่าย่านนี้รุ่งเรืองมากนะ
อืม
แล้วก็มีการคมนาคมโดยใช้เรือนะขนส่งสินค้ากัน
อืม คล้ายๆกรุงเทพอะ <laughs> คลองเยอะ
ใช่ นี่นะครับก็ ถือว่าเป็นอะไรอะเป็น ประวัติศาสตร์ที่แบบถ้าเราได้มาท่องเที่ยวเราก็เรียนรู้แบบนี้มันก็สนุกดีนะ
อืม
โอเค
โอเค
เดี๋ยวไปที่ริมแม่น้ำกัน
อันนี้เราก็ข้ามมาเดินฝั่งตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะฝั่งนั้นร้อนมากทุกคนร้านนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะก็เป็นร้านค้าที่เขาขายพวก เครื่องจักสานเนาะ จะสังเกตว่าด้านหน้าเนี่ยเขาเอาแผงเป็นลักษณะทำมาจากก้านไม้ไผ่หรือแบบเป็นก้านต้นหญ้าต้นอ้ออะไรสักอย่างอะนะซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าซึดาเระนะคะเป็นมูลี่เป็นม่านเอาไว้บังแดดถ้าเป็นเมืองไทยบ้านเราอ่ะก็คือทำเป็นแบบผ้าใบกันแดดนะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นแบบ Japanese style นะคะเขาก็จะใช้ไอ้เจ้ามูลี่เนี่ยแหละบังแดดร้านเขานะคะส่วนตัวอาคารเนี่ยก็คือเป็นwarehouse นะคะก็คือเป็นคุระเลยด้านบนเนี่ยเราก็จะเห็นความเป็นแบบมีความเอโดะ นะคะถ้าใครแบบมาเที่ยวญี่ปุ่นเคยไปเมืองคาวาโกเอะเคยไปซาวาระเนาะก็อาจจะเห็นตึกรูปร่างสไตล์นี้แบบนี้นะคะอันนี้ก็คือแบบสวยงามมากๆแล้วก็เมืองนี้นะคะเขาก็มีโคมไฟนะสวยมากเลยและเท่าที่สังเกตนะคะเขามีเสาไฟมีโคมไฟแต่ไม่มีสายไฟระยงระยางอ่ะทุกคนอย่างที่เคยเล่าให้ฟังใน หลายๆ ครั้งหลายๆ คลิปนะคะว่าถ้าเป็นย่านที่เขาอนุรักษ์หรือว่าเป็นย่านท่องเที่ยวย่านประวัติศาสตร์เขาก็จะซ่อนสายไฟเอาไว้ใต้ดินค่ะ
จะบอกว่าเมืองนี้มีความคล้ายๆกับคาวาโกเอะนะดูบ้านเมืองใครที่เคยดูคลิปไซตามะคาวาโกเอะของเราแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตึกรามบ้านช่องอ่ะมันไม่ต่างกับที่คาวาโกเอะเลยนะ
อืม อืม อืม
ฟูเลไอบัสนะครับอันนี้ก็เป็น บัสที่วิ่งอยู่ในเมืองนะน่ารักทีเดียวนะ
อันนี้นะคะก็เป็นขนมไข่นะคะเบบี้คาสเตล่านะรูปร่างเป็นกระดิ่งเหมือนกระดิ่งที่คอของโดราเอมอนนะคะก็
น่ารัก
น่ารักด้วยน่ากินด้วยนะคะ15ลูก600เยนอันนี้ราคาเท่ามาซึริเลยนะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาที่ร้าน เบบี้คาสเตล่าเป็นที่เรียบร้อยพี่อปลุงก็กำลังซื้ออยู่นะคะ
อ๋อ
เมื่อกี้คือถามเขาใช่ไหมว่าเป็นกระดิ่งของโดราเอมอนหรือเปล่าใช่ไหมเขาก็บอกว่ามันก็แบบรูปแบบเดียวกันแหละ
อ๋อ คล้ายๆ
คล้ายๆนะคะ อ๋อนี่ไง อันนี้โทบูโทชิกิซิตี้นะคะถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวเมืองนี้สามารถนั่งรถไฟโทบูนะจากอาซากุสะมาถึงที่เมืองนี้ได้เลยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง10นาทีนะคะเนี่ยไฮไลท์ของเขาก็คือเป็นคลองนะอย่างที่เกิดเล่าให้ฟังนะคะ โอเค เดี๋ยวไปชิมหน้าร้านกัน นี้ร้านเขาอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงข้าม Starbucks เป็นไง
อร่อยดีหวานๆแต่พอดีอันเนี้ยจะไม่ได้ร้อนไม่ได้กรอบมากอ่ะอาจจะทำมาสักพักแล้ว
ก็เขาทำนานแล้วแหละ ไหนขอ
แต่ความน่ารักคืออันนี้มีรูปหัวใจด้วยคนกันอยู่
อ๋อมีกี่รูปเอารูปกระดิ่ง
อ่า
ไหนขอดูแบบไม่กัดแต่เมื่อกี้แบบว่ากัดไปแล้วเรียบร้อย
อืม
อร่อยไหมชิม
หวานหวานก็เหมือนคาเซล่าเบบี้คาเซล่าทั่วไป
เหมือนขนม เหมือนขนมไข่
อืม แต่ไปถามเขาว่าเขามันเหมือนกับของโดราเอมอนไหมเขาก็เลี่ยงๆกลัวเรื่องลิขสิทธิ์มั้ง
แล้วบอกว่าก็เป็นกระดิ่งประเภทเดียวกัน
อ่าคล้ายๆก็สังเกตว่าเขาไม่ได้ชูโดราเอมอนเลยนะเพราะว่าเหมือนกับเขาไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มา โอเค
ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินกันในซอยนะจะมุ่งหน้าไปยังริมน้ำระหว่างทางเนี่ยก็เจอร้านขายรองเท้าเกี๊ยะแบบโบราณมากมีกิโมโนมีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็ถ้าใครชื่นชอบแวะมาได้อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าที่เราไม่เห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้มานานแล้วนะส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือขายอุปกรณ์ตกปลา วิร้านกล้อง
โอ้ไม่เห็นมานานนะ
<laughs> ใช่แต่ตอนนี้เขาก็ปรับตัวเนาะ
อืม
เขาก็ยังรับล้างรูปอยู่นะคะไซส์ L 25 เยนถูกมาก เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นร้าน Color Print นะ เอ๊ะทำไมตรงนี้ร้านกล้องเยอะจัง ร้านแบบปริ้นรูปอะไรเงี้ย
เป็นร้านแบบสมัยก่อนนะ
เออ
ส่วนใหญ่จะเป็นร้านยุคแบบ ยุคก่อนหน้านี้
อันนี้ co-working space นะคะ
อืม
ก็ ปรับตัวนะ นี่เดี๋ยวก็มีคาเฟ่เยอะแยะมากมาย น่านั่งจังเลย
อ๋อฮาน่าคาเฟ่แปลว่าดอก่ไม้นะครับ
ใช
โชฟูดายะ
ตอนนี้ผันตัวเป็นฟูโดซังแล้ว ให้เช่า เขาเรียกอะไรหาบ้านพักนะคะ
หาบ้านพัก ก็ต้องปรับตัวไปนะธุรกิจนะครับ
อันนั้นก็เป็นร้านกิโมโน
โอ้
เชื่อว่าถนนสายนี้ในสมัยก่อนน่าจะเป็นยุคที่รุ่งเรืองมากๆนะ เพราะว่ามีขายกิโมโน ขายเสื้อผ้า ขายอะไรต่างๆนะคะ
อืม
แล้วเนี่ยข้างหน้าเดินไปเราก็จะถึงบริเวณริมน้ำแล้วทุกคน
เออ
ก็จะมีแบบคุระเรียงรายนะคะ อันนี้เกริ่นเล่านิดนึงเนาะ เมื่อกี้พี่อบเล่าไปยังก็ไม่รู้ ที่เล่าประวัตินะ ก็เมืองนี้นะคะ Kuranomachi เนี่ยในสมัยก่อนสมัยเอโดะเนาะเขาก็เป็นย่านการค้านะคะ แล้วก็เป็น post town เวลาคนเดินทางนะคะเขาก็จะเดินทางไปเอโดะก็ต้องมาแวะพักที่นี่นะ อันนี้ก็คือเป็นร้านขนมแบบโบราณนะคะ ขายใบชาด้วย
น่าจะเป็นร้านที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนนะ
อันนี้ขายชุดนักเรียน
มัน มีขนมโบราณเยอะแยะเลย
อ่ะมาเล่ากันต่อเล่าค้างเดี๋ยวไม่จบสักที ก็คือเวลานักเดินทางเนาะเขาจะเดินทางเข้าโตเกียวหรือว่าเอโดะเนี่ยก็ต้องเดินทางผ่านเรือ เมืองนี้ก็จะเป็นจุดพักนะคะ อันนี้เรามาเจออะไรเนี่ย มิจิวะ โดริ อันนี้เราก็เดินผ่านนะคะ โดยบังเอิญก็เป็นถนนที่มีชื่อว่ามิจิวะโดรินะคะ เขาก็มีการประดับประดาเนาะ ลักษณะกระดาษแบบนี้ก็จะเหมือนกับงานเทศกาลทานาบาตะของเซนไดนะคะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ บริเวณพื้นเนี่ยเขาก็จะมีทายเนาะ แต่เราก็ทำเป็นรูปปลาคาร์ฟนะคะ ซึ่งปลาคาร์ฟเนี่ยก็จะบ่งบอกทิศทาง3ทิศนะคะ ถ้าเราตรงไปทางนั้นก็จะไปทางสถานีรถไฟโทจิกินะคะ อันนี้ก็ไปสวนสาธารณะ อันนี้ก็คือไปทางเมืองนะคะ ก็ดีงามมากๆเลย
ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นฝาท่อนะที่เขาทำแบบ
มีปลาคาร์ฟ
ให้เห็น มีปลา ในแม่น้ำนะแล้วก็มี
คุระ
คุระนะเป็นโกดังแล้วก็มีทางเดินริมแม่น้ำนะสวยมากเลยนะอันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับที่เขา แสดงให้เห็นวิถีชีวิตในยุคโบราณนะก็วันนี้เหมือนจะปิดนะครับซ่อมแซมก็
อืม
มีหุ่นยนต์แบบให้เพื่อนๆมาดูกันนะครับ
อืม
ส่วนตรงนี้ก็มาถึงริมแม่น้ำแล้ว
อ๋อ อันนี้คืออะไรเป็นสมบัติ
ทางขึ้นเรือเนี่ยครับ
อ่า
เป็นที่ขึ้นเรือสำหรับท่องเที่ยวนะ
โอ้สวย สวยมากเลย อุสุมะ ชื่อแม่น้ำนะคะอุสุมาคาวะ
อ่าเนี่ยชอบโคมไฟมันน่ารักดีนะ มีการวาดรูปด้วย
จะบอกว่าบรรยากาศมันคล้ายๆที่ไหนมาเมืองซาวาระ
ซาวาระ ใช่
คุราชิกิเขาคล้ายๆแต่ว่า
อ่ะกุราชิกิก็คล้ายๆมีต้นหลิวคล้ายๆกันเลยนะ
ใช่เพราะว่าเขามีต้นหลิวโอ้ยอันนี้สวย
แล้ว มีปลาด้วยนะ
บอกเลยว่าสวยมากทุกคน
เออมุมนี้สวยมากเลยแต่บังเอิญตอนที่เรามามันแดดค่อนข้างแรงนะคนก็เลยไม่เยอะมากนะครับ
แดดเปรี้ยง 34 องศา ไว้มาฤดูที่มันเดินชิวๆกว่านี้นะ
อืม โหนี่ดูปลาดิปลาตัวใหญ่มากเลย
ปลาคาร์ฟหรือเปล่าเนี่ยปลาพูดเพราะ
ตัวใหญ่มากเลย
น้ำก็ถือว่าใสนะเพราะว่าเรามองเห็นแบบ
ระดับหนึ่งเลย ใช่
ก้นบึงนะคะแต่ดูเหมือนจะไม่ลึกมากนะ
ไม่ลึกมาก ก็เป็นคลองที่ใช้ในการขนส่งอ๋อมีคนล่องเรือด้วยไปดูกันหน่อยไป เออ
อันนี้นะคะเราก็มาเจอแก๊งล่องเรือนะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่ง activity ของการท่องเที่ยวของย่านนี้นะคะถ้าใครมาก็ ถ้ามีโอกาสก็มาล่องเรือแต่เนี่ยสาวแซ่บปลุงเห็นว่าแบบแดดมันร้อนมากนะแล้วเมื่อกี้เขาก็โชว์เทคนิคการหมุนเรือนะคะเลี้ยวเรือกลับเพราะว่าคลองมันแคบใช่ไหมมันก็จะมีจุดเลี้ยวนะคะอยู่ตรงนั้น ห้ามผวนด้วยนะจุดเลี้ยวเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ให้ดูนะคะความงดงามของญี่ปุ่นจ้าตรงนี้สวยมากทุกคนสวยตะโกน อันนี้เขาน่ารักมากเลยอ่ะเขามีหมวกเป็น prop เนาะเป็นหมวกแบบให้ยืมนะคะเป็นหมวก
หมวกแบบเวียดนามเลย
หมวกชาวประมงนะญี่ปุ่นสมัยก่อนแบบเราเคยเห็นแบบซามูไรนินจาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเดินอ่ะในหนังพีเรียดญี่ปุ่นอ่ะเขาก็
อ่า จะบอกว่านึกถึงเมืองยานากาวะเลย
เออ ที่เป็นคนพายเรือปีนกำแพงอันนี้เขาจะปีนไหม
ร้องเพลงด้วย
อันนี้เขาจะปีนไหม
ปีนไม่ได้สูงมาก
ถ้าเพื่อนๆอยากชมคลิปยานากาวะก็ย้อนไปได้นะคะ เป็นเมืองน่าท่องเที่ยวอยู่ในคิวชูนะเราทำคลิปไว้แล้ว นี่คนพายเรือเขาก็จะเล่า story ต่างๆนะคะ เนี่ยแล้วอันนี้ระหว่างที่รอเรือแล่นเข้ามาให้ดูนะคะ เขาก็ทำลวดลายเป็นปลานะสวยงาม นี่สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวเดี๋ยวเราโบกมือ bye bye จะมีคน bye bye เราไหม bye bye ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่นะมีคน bye bye มีเด็กๆ bye bye
<laughs>
<laughs> บายบาย คนพายเรือเขาย่อค่ะ เขาไม่ได้ปีนกำแพง เหมือนอย่างที่ยานากาวะนะ ร้อนน่าดู ตรงนี้แบบร้านถ่ายรูปเยอะมากนะ เป็นพวกแบบสตูดิโออะไรอย่างเงี้ยนะ ตรงนี้ก็เป็นโซนริมน้ำนะคะ ที่เราสามารถเดินมาได้นะ นี่เขาจะมีร้านซอฟต์ครีมคากิโกริบริการนะคะ ให้บรรยากาศแบบท้องที่ท้องถิ่น นี่น่ารักอ่ะ เป็นตุ๊กตาพูดนะคะ <laughs> จริงๆมีเครื่องพูดแหละ อ๋อ อันนี้มาดูซิ เป็นแพนเค้ก เป็นคาคิโกรินะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะทุกคน อย่างคาคิโกริเนี่ย ถูกสุด 400 เยนนะคะ แล้วก็แพงสุดก็ 650 เยน สาวแซ่บถือว่าไม่แพงเลยในย่านท่องเที่ยวนะ เพราะว่าปกติจะเจอแบบพันขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปเดินถ่ายก่อน แล้วเดี๋ยวถ้ามีเวลาแล้วร้านยังไม่ปิดจะกลับมาค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เราสามารถให้อาหารปลาได้นะคะ ก็เขาบอก 50 เยน นี่นะคะ 50 เยนให้อาหารปลา ถ้าสมมติว่าใครอยากจะให้อาหารปลานะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ร้านนี้ค่ะ แล้วก็ไปซื้ออาหารนะคะ 50 เยน ไม่ใช่ 50 บาท 50 เยนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินในซอยกันนะคะ เป็นเมืองที่แบบว่า ถ้าอากาศเย็นกว่านี้เดินเล่นชิลมากนะ เพราะว่าพื้นเรียบเดินสบายเดินง่าย ใครมีรถเข็นนี่แบบเข็นลูกเพลินๆนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่สงบไม่วุ่นวาย แล้วราคาขนมอาหารแบบไม่ได้แพงอ่ะ คากิโกริไม่ถึง1,000
อืม
เยนนะ สำหรับเมืองท่องเที่ยวนี่ถือว่าราคาน่ารักมากนะ
อืม ไม่แรงมาก
ใช่ อันนี้เขาก็เป็นแบบทำเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะคะ มีรูปปั้นต่างๆ มีจุดที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดถึงคลอง น้ำในคลองเนี่ยมีปลา ก็น่าจะเป็นปลาคาร์ฟนะคะ
อืม
ที่เขาทำเป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะ ตามพื้นที่
จริงๆ จริงๆการแต่งเมืองไซนี้ก็เป็นได้รับอิทธิพลมาจากจีนนะใช้ต้นหลิวแล้วก็ทำเป็นแบบริมแม่น้ำแบบนี้นะ
อ๋อ อือหือ
มันจะมีอารมณ์ได้ความเป็นจีนมากเลย เพราะจริงๆญี่ปุ่นก็ได้รับอิทธิพลจากจีนเยอะมากนะไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินการตกแต่งสวนเพราะว่าจีนเขามีวัฒนธรรมพวกนี้มาก่อนนะ
ค่ะ อืม
อืม
อันนี้ก็มีคาเฟ่ คาเฟ่หรือเปล่า ใช่ เป็นคาเฟ่นะคะ คาเฟ่น่ารัก น่ารัก
อุซางิก็เป็นคาเฟ่กระต่าย
ใช่ อันนี้เราก็มาดูแผนที่การท่องเที่ยวกันนิดนึงว่าเราอยู่ตรงไหน
อืม เราอยู่ริมแม่น้ำตรงนี้
ค่ะ
ตรงข้ามก็จะมีที่ผ่านมาก็จะมีหลายๆจุดนะเช่น Pressure Boat Ride ก็เดินตรงไปหน่อยก็จะมีที่ขึ้นเรือตรงนู้นนะ
ท่าเรือใช่ไหม
ใช่แล้วก็มี The French Hall มี ซึคาดะ Memorial Hall เป็น
อืมคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ป่ะ
จุดที่ระลึก
อืม
สำหรับ บุคคลตัวอย่างอะไรอย่างนี้
จริงเมืองนี้เขามี
คนดีเด่น
museum เยอะมากเลยนะ ก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ
วันนี้ก็มีสวนสาธารณะชื่ออุซุมะ
อ๋อ ชื่อเดียวกับแม่น้ำเลยเนาะ
อุซุมะกาวะถ้าเพื่อนๆไปดูใน Google Map อะเขาแปลผิดนะ เขาเขียนว่าโทโมเอหะซึ่งจริงๆต้องอ่านว่าอุซุมะนะ
อืม อืม
มันคำคันจิมันอ่านได้หลายตัวนะ
อาจจะเป็นแบบชื่อเก่าอะไรเงี้ยแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่อะไรอย่างงี้ก็เป็นได้เราไม่รู้เนาะถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็บอกเราด้วยนะคะ
อืม ใช่ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกอุซุมะนะ
อุ๊ยน่ารักจังเลยนั่งคนเดียวเหงาไหม
กระต่าย อ๋อวันนี้เปิดด้วยนะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นร้านค้าที่ขายพวกงานหัตถกรรมเครื่องปั้นต่างๆนะคะ ราคาน่ารักนะเนี่ย100 เยนแต่ร้านปิด
อ่า
ตรงนั้นนะคะก็เป็นจุดขึ้นเรือนะเผื่อใครอยากล่องเรือใช่ไหมคะเราก็สามารถซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นได้รู้สึกจะมีบริการจนถึง4 โมงเย็นนะคะแต่ว่าวันนี้อากาศร้อนมากอะทุกคนถ้าเรานั่งเรือนี้เราเป็นปลาปิ้งนะ ปลาปิ้งแน่ๆ ส่วนร้านซ้ายขวานะคะสองข้างทางเขาก็จะมีพวกคาเฟ่มีร้านอาหารเนาะไว้คอยบริการนะคะ อันนี้เป็นกระจกนะคะที่ไว้ส่อง
วางรถ
มุมของถนนนะคะ อันนี้เขาทำเป็นเหลี่ยม ปกติเราจะเห็นแบบกลมเนาะ ที่คาวาโกเอะเป็นเมืองโบราณเขาตั้งใจทำให้เป็นเหลี่ยมแล้วก็เติมหลังคา อันนี้ก็คือไม่มีหลังคาแบบโบราณนะก็ทำเป็นแบบปกตินะคะ นี้เราก็เดินมาถึง นี่เป็นท่าเรือที่สาวแซ่บบอกนะคะ เมื่อกี้ตกลงกับพี่อุ๊บละสาวแซ่บอยากนั่งแต่พี่อุ๊บบอกว่ามันร้อน ก็เลยโอเคไม่นั่ง <laughs> เดี๋ยวไว้มาเที่ยวใหม่ในวันที่อากาศดีๆนะคะ ตอนนี้ก็ ทีมเรือทีมเดิมนะคะ เขาก็พายมาถึงตรงนี้นะคะ คนพายเรือเขาก็จะเล่าประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเมืองนี้นะ เนี่ยค่ะเขาก็พายไปพายมาสวยงามนะ เป็นความรื่นรมนะคะ ที่คนพายเรือร้องเพลงให้เราฟังนะ เป็นเพลงแบบโบราณนะวิส่วนด้านล่างสอแซบเห็นปลาคาร์ฟแล้วค่ะทุกคนท่ามกลางปลาสีดำก็มีปลาคาร์ฟสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราข้ามมาดูอีกฝั่งนะคะ เสียงร้องอันก้องนะคะ ก็ สะท้อนให้เราได้ยินเสียงน้ำนะคะ แล้วก็เสียงร้องเพลงของคนพายเรือค่ะ ให้อาหารปลาแล้วหนึ่ง ใครใส่แหวนแล้วแบบว่า แหวนหลวมนี่ ไม่แนะนำให้อาหารปลานะคะ เพราะแหวนอาจจะหลุดลงไปได้ นอกจากในน้ำเนี่ยจะมีปลานะคะ ก็ยังมีนกเป็ดน้ำด้วยนะ นี่นะคะ อุ๊ยสาวแซ่บเพิ่งเคยเห็นขาเขาว่า ขาเขาเป็ดอ่ะ <laughs> ตีนเป็ดเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> นี่นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็เป็นสวนเล็กๆนะคะ เป็นโคเอ็น แล้วก็นี่จุดขายอาหารปลามีเยอะมากนะ เป็นจุดขายอาหารปลาที่ไม่มีคนขายนะทุกคน ก็คืออันเนี้ยจะ100เยน ตรงต้นซอย 50 เยนนะคะ แล้วก็หยอดเหรียญ100เยนใส่กระป๋องนะคะ เมื่อให้อาหารปลาเสร็จแล้ว แล้วก็ทิ้งขยะในจุดที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ด้านซ้ายมือเนาะ นี่เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ อันนี้เป็นแบบว่าภาพวาดนะคะของเด็กๆอ่ะ แบบให้อาหารปลาอะไรอย่างเงี้ย คือที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะแบบใส่ใจมากๆเลยนะ คือเขาจะให้ความสำคัญกับเด็กๆเนาะ ตามสถานที่ต่างๆเรามักจะเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ สาวแซ่บก็ไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้นะทุกคนเนี่ย อิโนชิโนะเทชาบะนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า story มันเป็นยังไงนะ แล้วมันก็มีโทรศัพท์รุ่นโบราณเนี่ยอยู่เครื่องหนึ่งก็คือตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าแบบในความทรงจำของคุณเนี่ย คุณอยากที่จะโทรหาใครไหมที่มีความสำคัญที่อยู่ในความทรงจำของคุณอะไรเงี้ย เขาก็เลยเอาโทรศัพท์เนี่ยมาตั้งพร้อมกระป๋องหนึ่งอันนะคะอันนี้สาวแซ่บก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโปรเจกต์หรือว่าเป็นอะไรนะ ก็อาจจะให้ donate ไว้แบบคอยช่วยเหลือแบบคนที่ให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้นะ ใครมีข้อมูล insight ก็บอกด้วยนะคะ อันนี้ก็มาตั้งอยู่ในสวนสาธารณะนะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิค น่าสนใจนะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ริมคลองนะคะ เขาก็มาทำเป็นร้านกาแฟร้านชานะคะ ที่การ์เด้น เจ้าหน้าที่พยักหน้าเรียกนะว่าเข้าไปเถอะ <laughs> อันนี้เป็นของ NPO นะ
Non-profit organization
ใช่ อันนี้เขาทำเป็นรูปรองเท้าเกียร์นะ ให้แบบยืนเข้าแถวเพื่อที่จะเข้าร้าน
อ่ะไปเดินเข้าไปหน่อย
วันนี้ไม่มีคิวนะ ทางสะดวก ไปกันนิดนึง
กี้เขาเชิญชวนให้เราเข้าไป
อันนี้นะคะเราก็เข้ามาด้านในนะคะของจุดขายตั๋วเรือนะ ตอนแรกว่าจะนั่งนะ แต่ตอนนี้คือเขาปิดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นราคาของเรือนะคะ ผู้ใหญ่ 1,000 เด็ก 700 เยนนะคะ ก็ อินุ <laughs> อินุมาโมเตะได้จับมีน้องหมาด้วยนะคะ ใครพาน้องหมามานั่งได้นะ 300 เยน ซึ่ง
เอ๊ะ
เอ๊ะ <laughs> ก็ต้องมาก่อนบ่าย 3:50นะคะ นี้เรามาแบบขาดไป 3 นาทีนะ แล้วเรือก็
จะบอก
25 นาที อันนี้คืออะไรคะ
ว่า โทชิกิเขาเก่งเรื่องงานไม้สลักนะ ไม้เขาเยอะ
อ๋อ ไม้แกะสลักไม้
อ๋อเนี่ยดูดิเป็น layer เป็นชั้นๆเลย แล้วก็แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตคนญี่ปุ่นในสมัยก่อน
ก็มีการซื้อขายตางๆ
อื่ ม
มีการลงเรืออะไรเงี้ย
ชินากาวะโนะเกตสึ
อันนี้เราก็ขออนุญาตคุณป้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คุณป้าบอกว่าหลังโควิดเนี่ยคนไทยไม่ค่อยมาเที่ยวกันเลยนะคะ
อืม
ก็ถ้าใคร อยากจะลองมาเที่ยวตามรอยก็มาได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเมืองนี้ย่านเนี้ยถ้าใครเป็นแฟนคลับ
อืม
ซีรีส์ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ เขาก็มาถ่ายที่นี่นะคะทุกคนในช่วง หิมะตก เขาบอกว่าหิมะตก1อาทิตย์เนี่ยกองถ่ายเขามาถ่ายที่นี่กันเลย ก็เลยทำให้แบบแฟนคลับละครนะคะมาตามรอย
อืม
นี่ก็เป็นแบบที่ญี่ปุ่นน่ะจะได้รับความนิยมมากนะคะ เวลาผู้มีชื่อเสียงไปเยือนที่ไหนเขาจะให้เซ็นลายเซ็น
อืม
อันนี้ก็คือเป็น
นี่คนพายเรือ
โฉมหน้านะคะของฝีพายนะคะเขาก็มาแนะนำว่ามีใครบ้างนะคะ
อืม
แล้วก็มีสินค้าที่จำหน่ายขายอยู่ตรงนี้นะคะ รวมถึงอาหารปลาด้วยนะคะ
อืม
มีแมป มีถังขยะอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็มีหมวก
อืม อืม
อันนี้แบบหมวกน่ารักมาก อันนี้เขาก็จะให้เรายืม
อืม
มีร่มให้ยืมด้วยนะ
อืม
อันนี้ก็เป็น NPO ใช่ไหม องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ
อืม
และที่สำคัญนะคะ เขาก็จะมีเนี่ยค่ะ เป็นพวกแมปต่างๆนะคะ
แมป การท่องเที่ยว
เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
เขาบอกว่าเป็น Coffee Town ด้วยนะถ้าใครสายคาเฟ่ก็ลองตามกันดู
นี่ก็จะมีพิกัดบอกนะคะ ว่ามีที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
อืม
1 2 3 4 5 นะคะ
นี่เขาถึงบอกว่าเป็น Kuranomachi โทชิกินะอันนี้ก็คือแบบมี
ค่ะ
โกดังอะไรบ้างเรียงรายริมแม่น้ำ
อันนี้ก็คือลูกคิดโบราณนะคะ เป็นงานไม้มีจากแบบนี้ที่บ้านเคยมีอันนึงนะคะ
อืม
อันนี้ก็แบบเหมือนได้ย้อนวัยนะคะ
เครื่องคิดเลข
นี่นะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาโบราณนะคะ
อืม
ก็ถ้าใครชอบความย้อนยุคแบบนี้ก็มาตรงนี้ได้นะคะ สมัยก่อนเขามีให้แต่งตัวด้วย แต่ว่าช่วงโควิดเขาก็งดไปนะคะ แต่งตัวแล้วก็แบบถ่ายรูปอะไรเงี้ย
อืม เนี่ยถ่ายรูปจะฉากเนี้ย
ไหน
เออ
อ๋อ ถ่ายรูปแบบฉากนี้นะเหมือนเราได้ย้อนยุคไปยังยุคเอโดะ
เออ ใช่
อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะ เป็นตัวหนีบรูปปลาตะมุตะมินะคะ
อืม อืม
งานฝีมือ
อืม
นี่เป็นหน้ากากนะคะ ตัวมาสคอต ของเขาชื่อว่าโทชิโกะเหรอคะ
โท
แล้วก็มีหมวกนะคะ หมวกสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะ
โทชิสึเกะแปลว่าอะไรอ่ะ
ชื่อมาสคอต
อ๋อเหรอ
โทชิซึเกะซัง
อืม
แล้วก็มีนกหวีดเนี่ย อันเนี้ยเขานิยมให้เด็กๆพกติดกระเป๋านะคะ
อืม
ไว้เวลาเกิดเหตุเราก็เป่านกหวีดได้
อืม อืม
โอเค อันนี้ก็ปิดแล้วนะคะ เวลามาญี่ปุ่นนะ ถ้าเราได้ยินเสียงเพลง พวกเราเหล่ามาชุมนุมนะคะ ก็หมายความว่าบ่งบอกว่าฉันปิดร้านแล้วนะคะ เป็นการบอกอย่างนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ไพเราะเพราะพริ้ง ส่วน
ชื่อเพลงว่าโอแลงไซ
โอแลงซาย ส่วนอันนี้ก็คือเป็นบริเวณด้านในของจุดขายตั๋วเขาทำแบบดีมากเลยนะ เนี่ยมีเป็น ที่พับนะคะ เป็นรูปปลา แล้วก็มีตู้ปลาทองนะคะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีที่ปั๊มน้ำโบราณนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่รองน้ำฝนโบราณ นี่แล้วเขาก็มีจุดถ่ายรูปให้ แล้วนี่พี่โอ๊บอะไร
ล้างมือ
ล้างมือ มีสบู่ให้ด้วย ก็เอาไว้เพื่อนๆมากันนะคะ
ที่มีเขามีงาน Oktoberfest ด้วยนะ
มีเขาบอกว่าปีหนึ่งจะมี2ครั้งเนาะ
ใช่ที่ Kuranomachi
ค่ะ โอเคไป
โอเค
bye bye จ้า
ชื่อเจ้าตัวว่าโทจิกิสุเกะ
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นไม้แกะสลักนะคะ ซึ่งเรามักจะพบได้ตามบ้านญี่ปุ่นโบราณ
เอาง่ายๆนิโกะเขาจะดังเรื่อง
เรื่องไม้
ตามวัดที่นิโกะถ้าสังเกตได้จะมีไม้แกะสลักเยอะ เพราะโทชิกิเขาดังเรื่องไม้แกะสลัก
อบอุ่นน่ะ น่ารักดีอ่ะ แล้วคุณป้าก็น่ารักด้วยอ่ะ
จำได้ไหมคือไม้ลิงปิดตาปิดหูอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ปิดหูปิดตาปิดจมูก
จังหวัดโทชิกินะ ไม้ดัง หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ